การสำรวจวันที่สิบเก้า ก็ยังอยู่กันที่ Twilight River เหมือนเดิมนะฮะ กับภารกิจช่วยกัปตันโอริมานะ ตอนนี้ผลไม้ สิบทับสิบห้า ยังขาดอีกห้าลูก อ่ะ โอเคฮะ landing กันไป Save โอริมา ยา ขอเบิกพิกมิน เออ สีชมพู ค่อนข้างจะเหลือน้อยทีเดียวนะ เดี๋ยวเราขยายพันธุ์สีชมพูกับสีดำนิดหน่อย มา สีชมพู สีชมพู สีดำ โอเค แล้วก็อันนี้สีชมพูไหม สีชมพู อ่า โอ้โอ้ อย่ามาจ้อแจ๊เรา นี่แน่ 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 บังอาจเรียบร้อย สีดำขนไป ขนกลับไปเซ่ อ่า โอเค มาที่เหลือมา คนมารวมพลกัน อ่ะ ตอนนี้ยังไม่มีการสูญเสียอะไรเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปที่สะพานใช่ไหมสะพาน สะพานที่เราต่อสำเร็จเรียบร้อยแล้ว มา ขึ้นทางนี้นะฮะ ต่อแตะต่อแตะต่อแตะ ต่อแตะต่อแตะต่อแตะสะพานอยู่ทางด้านซ้าย อ่า สีม่วง หนึ่งสองสามแล้วก็ให้สีแดงดึงสเปรย์ สักสามตัวพอแล้วนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่สะพานกันสิ ทุกคนตามมา มี Data อยู่ด้วยเดี๋ยวนะเราจะลงไปเอาตรงนี้ยังไง อืม อ๋อ ใช้ คู่หูของเรา ว้าเราก็ ไหนดูซิ โอ้ เป็นของกัปตันโอริมานะฮะสำหรับบันทึก จากลูกสาวของฉันเหรอ ก็คุณพ่อ คุณพ่อไม่เคยอยู่ไม่เคย กลับบ้านเลยเหรอ ไม่เคยอยู่บ้านเลย อืม ก็ พ่อไม่อยู่บ้านอีกแล้วใช่ไหมล่ะ สำหรับ หนูก็ยังคงอาศัยอยู่ที่นี่เหรอช่วยเอาดอกไม้กับเค้กไปให้แม่ด้วยถ้าหนูกลับมาแล้ว อืม แล้วก็เป็นข้อความของโอริมาฮะบรรยายว่าลูกสาวของฉันโตเร็วมากเลยเธอไปเอาความคิด มาจากไหนกันว่าฉันไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว และอย่างฉันก็ กังวลว่าฉันจะเริ่ม <laughs> ลืมที่อยู่ของฉันนะอ้า อ๋อจากกัปตันโอริมา โอริมาแอบบ่นลูกสาวงั้นเหรอ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีมุมกล้องหันไม่ได้ด้วยนะ แถวๆนี้ ว่าแต่บริตานีจะกลับยังไงอ่ะ เนี่ยกลับไม่ได้ อาจจะต้องลงน้ำหรือเปล่า อืม <laughs> ใช้กี่ตัวเนี่ยสิบตัวเลยเหรอ อ๋อ อ้อมได้ไหมอ้อมไปรวมกันอ่าได้ฮะ โอเคไปรวมพลกันนะ ไปไปไปแค่ไปเก็บ ไดอารี่บันทึก การเดินทางของกัปตันโอริมาไปบริตานีนำทีม หวังว่าเราจะได้เจอกัปตันโอริมาเร็วๆนี้ ถ้าทาง อู้ เราต้องขึ้นไป บนยอดเขาสูงสุดอุ้ยเจอแล้วฮะกัปตันโอริมาโอ้นี่ไง อู้ อะไรนะ หืมเขาจับอากัปตันโอริมาไป จะเป็นฝูงผึ้งงั้นเหรอ ว้าวนี่มันอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ ก็ ต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้น ยังไงดียังไงดีคว้างไปคว้างไปจู่โจมทุกคนจู่โจมมัน โจโจโจเดี๋ยวดูหน่อยอ่าสคอร์เน็ตเหรอ ก็โจมตีด้วยวิงพิกมินโอ้เราเอาวิงพิกมินมาค่อนข้างน้อยเลยนะ แต่ก็น่าจะเพียงพอนะฮะสีดำก็ช่วยด้วยแล้วกันนะ มีอะไรก็ขว้างไปให้หมด <laughs> มาทุกคนมารวมตัวกัน ปาดปาด เหลือสิบแปดเองโจมตีต่อฮะ นี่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  ถ้าทางจะอันตรายน่าดู สีแดงโจมตีไป ไอ้นี่นี่นี่ ไอ้นี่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 ไม่ถึงว่ะ สีเหลืองได้ไหมนี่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 สีเหลืองเกาะได้นะสีเหลืองเกาะได้สีเหลืองเกาะได้ ผมตีได้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนี่แน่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  ทุกคนรวมตัวกัน เหมือนที่บิ๊กบินจะมีปัญหาซะแล้ว โอ้ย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  โจมตีโจมตีโจมตี โจมตีโจมตีช่วยกันช่วยกันอย่างมั่ว โอ้ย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 มามาพร้อมบวกพร้อมบวก โจมตีมันโจมตีมันโจมตีมัน สีแดงสีแดงกัดไปกัดไป แนวป้องกันของมันค่อนข้างร้ายกาจ ที่เมนูรวมตัวกัน
เทียไวโคชู
ใช้สเปรย์เป็นไทยหน่อยไหมมา สร้างความฮึกเหิมหน่อยโจมตี กัดมัน เออสีเหลืองมา ลุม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 เสร็จแน่เสร็จแน่เสร็จเราแน่เสร็จเราแน่ เรียบร้อยฮะโอ้โหไอ้ ผึ้งผึ้งผึ้งอีก๋อยผึ้งนกอีก๋อย <laughs> โอ้ย อ่านั่นไงกัปตันโอริมา
อามาแคปเทนโอริมาโตโร
กัปตันโอริมา
พุนตะทักพุตุไว
เขาไม่เคลื่อนไหวเลยอ่ะ
เดียโตโตโดเรกชูรุ
อืมก็อาจจะต้องพาเขาไปที่เดรกก่อนดูให้แน่ใจว่าเขายังปลอดภัยดี โอ้ รวมกันก่อนฮะ เออเอาสีดำขนไปหรือเปล่าขนกัปตันโอริมาไปห้าคน สามสี่ ช่วยกันช่วยกัน สี่ห้าอ่ะขนกัปตันโอริมาไปนะอันนี้ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเหรออ่ะ ให้สิบลูก ช่วยกันแปดเก้ามะละกอนะ <laughs> แล้วก็ผึ้งยักษ์เหรอ ผึ้งยักษ์นี้ใช้สิบตัว ไป อ่ะ ที่เหลือก็กระจายกันนะฮะขนกันไปให้หมด ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไปเอากลับไปให้หมดนะ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่ว่างอยู่ ห้ามอู้ หมดยัง อ่ะขนไป นี่ด้วย โอเคไหม มีบางคนก็อู้อยู่ มานี่ อืมอ่ะตัวนี้ขนไป โอเคหมดไหมหมดไหม ดูเหมือนจะหมดแล้วนะฮะไปรวมกันฮะ ที่เหลือก็ต้องกลับไปที่ยานนะ ตรงนี้มีอะไรป่ะไม่มีแล้วนะฮะนี่อีกตัวนึงนะ อ่ะเอาไป ไปเดินทางกลับกันโอ้ช่วยกันขนกันอย่าง ขยันขันแข็งตุดๆ เราช่วยกัปตันโอริมาได้สำเร็จแล้ว โอ้โห โอ้โหเป็นแถวเลย มะละกอลูกเบ้อเร่อเลย
ฟาจุกิโกชู
โอ้ ได้กลิ่นผลไม้หอมเชียวนะ กลับทางไหนวะเนี่ย <laughs> ข้ามสะพานกลับไป อ่ะใช่ ตรงนี้เป็นไงบ้าง ตรงนี้เป็นไงบ้าง อ่า สีแดงช่วยขนไปแล้วกัน เหลือแค่สองลูกเองนะ ช่วยกันดึง ช่วยกันดึง อ่า โอเค ขนกลับไปด้วย ไปรวมพลกัน รวมพลกัน อืม ติดต่อมาจาก เอส เอส Deck
ฟาจุปิโตเร
มีข้อความมาจาก ดูเล็กอะนะ อ่า <laughs> กำลังวิเคราะห์ กัปตันโอลิมา <laughs> ตลก <laughs> เอ่อ รูปแบบสิ่งมีชีวิตอยู่ในสภาวะ ไม่ไหวติง ชุดอวกาศของ สิ่งมีชีวิตนี้ อยู่ในโหมด Sleep Mode
โฮเซกรุงคาเลื
อ ม ก็ ชายคนนี้เขามี Cosmic Drive Key นะ
ไทมันไนเมคานุกรุงโซโล
ฉันสงสัยจังเมื่อไรเขาจะออกจาก Sleep Mode นี้นะ ก็ต้องรอใช่ไหม อืม ตอนนี้เขาอยู่ใน Sleep Mode อ่ะ <laughs> ไปไปไป กลับไปรวมกันก่อนนะ กลับไปรวมกัน กลับไปรวมกัน แล้วก็ดึงออกมา บุ๊บ อ่า ยังไงกันบ้างไหนดูเซ ตอนนี้รอเหล่าสมาชิกกลับมานะฮะ ระหว่างนี้เราก็ดึง พิกมินเล่นรอ หมดมาแล้วหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ผลไม้ยังไม่กลับมาเลยนะ เหมือนกำลังลำเลียงมา อืม นี่ไง โอ้ กลุ่มใหญ่เลย <laughs> อ่ะ ช่วยกัน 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 วันนี้ถือว่าสำเร็จได้ด้วยดี จะมีสูญเสียบ้างแต่เล็กน้อยนะฮะ <laughs> เชิญขนมะละกอมา เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าทุกคนอ่า ค้นพบผลไม้ชนิดใหม่ อ่าส่งผึ้ง ผึ้งนกอีก่อย <laughs> สรุปเป็นผึ้งแล้วเป็นนกอีก่อย อ่าโอเค แล้ว โอ้กำลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาว่ะ อ่ะเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงออกนะฮะ ช่วยกันช่วยกันอืมอืม อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรียกกลับมารวมตัวกัน จะได้ไม่มีตกค้างนะฮะ ทุกคนกลับมา
Uva chupikoshu. Waichuru.
กลับมาเร็ว กลับมายังเร่งด่วน มีตกค้างอยู่กี่ตัวเนี่ย ไหนดูดิ เอากลับขึ้นไปมีตกค้างอยู่สามตัวฮะ สามตัวนี้ตอนนี้มีอยู่ที่เราสองตัว ตัวเดียวเองนี่นะสองตัวสองตัวอ่ะตัวนี้อีก มาเร็วเข้า พอแล้วนายอะมานี่ สามตัวครบแล้วนี่นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเบิกแค่ อ่าเบิกแค่พิกมิน เดี๋ยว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  เอาแค่พิกมินสีม่วงสีชมพู เราจะสำรวจกันว้า อุ้ยอุ้ยอะไรอะ ไร้กาดโจมตีมัน นี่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 โหมันแข็งแกร่งว่ะ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะโจมตีไม่เข้าเลยว่ะ เดี๋ยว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  เอาสีดำสีดำ สีดำเป็นพิกมินแข็งแกร่ง มีความสามารถในการต่อสู้ค่อนข้างเยอะอืม มา เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า มาบังอาจเยาะเย้ยยานเรามาถึงยานเราก็เหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่เรียบร้อย มานี่มานี่มานี่รวมกันก่อน เดี๋ยวเอา สีเขียวสีสีชมพูขนไปฮะ ห้าตัว แล้วก็อันนี้ห้าตัว สี่ห้า อ่าแล้วก็ อ่ะโอเคใครจะกินน้ำหวานไหมสูด สูด สูด อ่ะ เรียบร้อย อืม มาสำรวจรอบๆกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ตัวเดียว อืม พวกกบงั้นเหรอ มา หนึ่งตัวโจมตีไป ไม่แน่ ไม่แน่ ฮู้ฮู้ ผลกลับไป นายยืนว่างอยู่งั้นเหรอ อืม เราจะเอายังไงวะ เอาไม่ได้นะ ใต้น้ำ อืม ข้างใต้นี้ก็มีศัตรูด้วย อืม สำหรับวันนี้ความคืบหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมนะ ดูซิ อืม แบ่งอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อน ต้องการสีเหลือง สีเหลืองยี่สิบตัวฮะ สี่สิบ สี่สิบ โอเค สีแดงไม่ต้อง สีแดงพักก่อน ไป เดี๋ยวไปสำรวจกันต่อหืม มา ไหนดูเส้นทางหน่อยแซ มีตรงไหนที่เราตกสำรวจไปบ้าง อืม เราก็ค่อนข้างสำรวจได้ทั่วหมดแล้วนะฮะ จะมีบางจุดที่เราเอาผลไม้ไม่ได้นั่นแหละ อืม ระหว่างนี้ก็น่าจะทำการขยาย ขยายพันธุ์เหล่าพิกมินไปเรื่อยๆนะ จนหมดวัน อันนั้นคืออะไรอ่ะ เอ้า ทำไมกรุ๊ปนี้ โอ้ เขายังขนตรงนี้มาไม่เสร็จอ่ะ อ่า สิบตัว อืม ขนไป หนักอีก อ่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเหมือนเขาตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวนี้มันโจมตีเหรอ นิสัย เออ เอานี้ก็ได้ ช่วยกันบินขนไป มานี่ ไอตัวนี้ ไม่แน่ ขนกลับไป อ่า โอเค ไป นายขนไปดิ <laughs> นายจะหยุดทำไม โอ้ยตัวนี้มันงอกออกมาใหม่เรื่อยๆนะฮะ น้ำยา น้ำยาเบอร์รี่รสเผ็ด อืม ตรงนี้จะมีฝูงกบใช่ไหม ฝูงกบเราเคลียร์ไปเรียบร้อย อ่า ตรงนี้ใช้พิกมินปีก จริงๆแล้วอ้อมไปทางโน้นก็ได้ หาเรื่องเปิดไปงั้นแหละ <laughs> มา อืม โอเค เนี่ยมันมี Data อยู่ข้างใต้ด้วย อืม ผลไม้ที่อยู่ใต้น้ำเอาไม่ได้นะฮะ หมดสิทธิ์เลย โดยรวมแล้วก็ไม่น่าจะ พลาดแล้วล่ะ ก็กลับไปรอเวลาอย่างเดียวเลยนะ อืม อาจจะต้องได้พิกมินแบบใหม่มาอีก หรือว่ามีแค่นี้ไม่แน่ใจนะ <laughs> ที่สามารถที่จะเก็บของใต้น้ำได้ อืม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราลองโดดไปอยู่ไปดูฝั่งนู้นดูหน่อยนะ เหมือนบิสนี่จะ control ค่อนข้างยาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรียกมารวมกันให้หมดละ ดึง บวบ บวบ ไปปีด โอเคป่ะ ไปเดินเดินเล่นสำรวจกันฮะ ได้ไหมทันไหมทันไหมอึ๊บไม่ทันว่ะ รอใบบัวใหม่ก็ได้ โดดไป ฮ่าฮ่า ฝั่งนั้นมีตัวอะไรบินอยู่วะนะ เขาน่าจะโดดขึ้นนี่นะอ่า สุดยอด เราใช้พิกมินบินโจมตีเห็นอยู่ มานี่ไอปลากระเบน นี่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 กัดกัดมัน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  ว้า สีดำโจมตีไปฮะมันล่วงลงมาแล้ว ไอ้ไอ้แน่ เฮ้อเป็นขนกลับไป แล้วก็อ่ะเออนั่นแหละขนกลับไป ตรงนี้ทำไม อืม อ่ะสีเหลือง อ่ะโอเคเพียงพอ อ่าเดี๋ยวนะตรงนี้มันมีลูกระเบิด เก็บมาไว้ก่อนดีหรือเปล่า อืม สอง สาม สี่โอเค รู้สึกว่ามันมีจุดไหนที่ต้องใช้ลูกระเบิดจำไม่ได้ละ ตรงนี้ มันจะไปโผล่ทางนู้น ไม่มีนะฮะ ตรงนี้ ไม่มีทางไปต่อละ ป่ะเดี๋ยวโดดกลับฮะ อุ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน <laughs> ตามมานะอีกสามตัว เร็วเข้า อ้าว เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย สี่ตัวตกค้างอยู่ อ่ะกลับขึ้นไปก่อน ลูกระเบิดก็ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกกลับมาอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อความชัวร์เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ากำลังโดดกลับมาละสี่ตัว
Uva Chapikposhu.
มาเร็ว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  <laughs> เนี่ย มา ต้องพาส่งขึ้นยาน โอเคเรียบร้อยปลอดภัย ระหว่างนี้เราก็ เดินสำรวจอีกรอบๆอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงไหนวะที่ต้องใช้ ลูกระเบิดอะ เราลองข้ามสะพานนี้ไปดูนะ อืม ตรงนี้ก็ไม่มีแฮะ <laughs> ร้องเพลงกันใหญ่ อยู่ไหนหนอ ตรงนี้ก็วนมาลูปเก่า ไม่มีนะตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้มันวนมาที่เดิมหมดเลยอ่ะเดี๋ยวลองข้ามตรงนี้ไปดูฮะ ทันปะ ทันอยู่ปุ๊บ แล้วเราก็จะข้ามไปตรงนี้ เอ้ย อืมตรงนี้มีฝูง ฝูงกบ <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันเชียวนะ <laughs> อ่านี่ไงตรงนี้เหรออืม อ๋อจะมีผลไม้หนึ่งลูกตรงนี้ น่ามาเอาเหมือนกันนะเออ ก็คือต้องวิ่งอ้อมแล้วก็โดดข้ามมาฝั่งนี้ใช่ไหมโอเค ทุกคนครับขึ้นยานกัน เฮ้อ เอาเอาเอา ทำไมมีสีเหลืองมาตกตกหล่นมาตัวหนึ่ง <laughs> วันนี้น่าจะสูญเสียพิกมินไปพอสมควรเลยนะ แต่น่าจะน้อยกว่าเมื่อวานนะ <laughs> อบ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  มากินพิกมินมากินพิกมิน วันนี้เราได้มะละกอมาด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ ผลไม้ใหม่ ซีดไฮใช่ปะใช่มะละกอปะใช่เลย <laughs> ลูกกำลังกำลังกินเลยฮะ น่าจะอร่อย น้ำสีเหลืองกันเหรอ ได้มาเต็มเต็มหนึ่งขวดโอ้เต็มเต็มสองขวดฮะ ยังได้อีกนะ สองขวดครึ่งอ่า
Kenya.
หมดแก้ว บึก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 
Ba. Fan lip to be yuva.
เยี่ยมไปเลยยังเหลือเยอะเลยนะสำหรับผลไม้ น้ำผลไม้ อ่ะดูซิ เออสิบเก้าตัวฮะเสีย พิกมินไป <laughs> อ่ะดูซิใครเป็นผู้เขียนบันทึกรายงานวันนี้ อ่า อัลฟานี่เอง ก็ในที่สุดเราก็สามารถช่วยกัปตันโอริมาได้นะแต่เขาอยู่ในสภาพ อยู่ในสภาพ deep sleep สภาพหลับลึกอืม สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราให้เขาตื่น แล้วก็ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณของ Cosmic Drive Key เลยด้วยแหละนะ อืม ที่สำคัญ ฉันคิดว่าเราควรจะใช้เวลาเนี่ยพักผ่อนสักระยะหนึ่ง พักผ่อนสักนิดสักหน่อยนะ ก็ มันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุด สำหรับพวกเราแต่ก็ควรจะพักผ่อน บ้าง จากอัลฟา สามารถกลับไปต่อสู้กับ ผึ้งนกอีก่อยได้ <laughs>